พระสงฆ์ที่ควรถือเอาเป็นเยี่ยงอย่าง และเป็นผู้ที่มีบุญพระบารมีอันใหญ่ยิ่ง สุดยอดแห่งผู้ที่แสดงธรรมให้กับพุทธศาสนิกชนได้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง พระพุทธโฆษาจารย์ เรามาศึกษากันเลยครับ แน่นอนครับ ชื่อของท่านนะครับ คือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ก็แน่นอนจากประวัติเบื้องต้นนะครับ พระมหาประชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 13 ปีที่จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านสอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค เมื่อครั้งยังเป็นสามเณรเลย ต่อมาสอบได้ปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิตนะครับ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และสอบได้ประโยคครูพิเศษมัธยมอีกด้วย ในขณะที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองเลขาธิการมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ท่านได้สร้างความก้าวหน้าให้แก่มหาวิทยาลัยทั้งด้านบริหารและวิชาการไปอย่างมาก ทีนี้เนี่ยครับเป็นประวัติเบื้องต้นที่บอกตามตรงว่าผลงานของท่านเนี่ยฮะยิ่งใหญ่มาก แล้วก็เป็นผู้นำในทางด้านของการพัฒนาหลักสูตรที่เน้นบทบาทและภาระสังคมที่เพิ่มขึ้นของคณะสงฆ์นะครับ แล้วก็ยังมีงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาของท่านนะฮะที่ยังปรากฏอยู่หลายลักษณะทั้งในด้านการสอนการบรรยายการปาฐกถา การอธิบายได้เปลี่ยนความคิดเห็นการแสดงธรรมเทศนา แล้วก็ท่านได้รับการอาราธนาไปสอนธรรมะในมหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศหลายแห่งเลยฮะโอ้โหแน่นอนครับว่าหลายคนก็คงที่จะรู้จักสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ไปอย่างดีเลยครับ เพราะว่าท่านเคยออกนะครับให้ความกรุณาเนี่ยเผยแผ่ธรรมทั่วทุกบริเวณที่ท่านสามารถทำได้ โอ้โห สุดยอดเลยครับผม นี่เรามาดูคุณธรรมที่ควรถือเป็นเยี่ยงอย่างนะครับผมของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์กันเลยครับ แน่นอนครับเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนครับ เพราะว่าท่านได้ศึกษาหาความรู้แต่เยาว์วัยเลย สามารถที่จะได้เปรียญธรรม 9 ประโยคตั้งแต่ครั้นยังเป็นสามเณรสุดยอดครับเป็นผู้อุทิศตนให้แก่พระพุทธศาสนาครับ ท่านมีงานที่แสดงถึงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาหลายลักษณะเลย ทั้งด้านการสอนการบรรยายการปาฐกถาการแสดงธรรมเทศนาตลอดจนผลงานทั้งด้านของการเขียนหนังสือเพื่อเผยแผ่ธรรมะ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาความรู้ เราจะเห็นท่านนะครับในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผมของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ที่เราสามารถหยิบซื้อแล้วก็ศึกษาจากธรรมะของท่านได้ แล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติตนเรียบง่ายเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พระสงฆ์และบุคคลทั่วไป โดยท่านมีวัตรปฏิบัตินะฮะผมมีวัตรปฏิบัติที่อ่อนน้อมถ่อมตน ให้ความสนใจแก่ผู้ที่เข้าพบโดยไม่เลือกชาติศาสนาและเพศเลยครับโอ้สุดยอดครับ